อาจารย์ขอบอกอย่างหนึ่งสุดท้าย เวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ยึดไว้สำคัญที่สุดเวลาจะสละเงิน ให้ตั้งเจตนาละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทิน เวลาให้อย่าหวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา ให้แล้วคือจบไปอย่าไปคิดว่าเอ๊ะท่านจะเอาไปทำมันนี้จริงหรือเปล่าเขาจะเอาไปทำมันนั้นจริงไหมเราตรวจสอบได้ไม่ผิดแต่อย่าไปตั้งความหวังว่าทำไมทำหรือไม่ทำ หรืออย่าไปตั้งความหวังว่าขอให้ฉันจะมีความสุขประสบความสำเร็จได้ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นนั้นชั้นนี้ อย่าไปคิดอย่างนั้นให้ตั้งเจตนาในใจเพื่อละความขี้เหนียวเฮ้ยฉันมามีความขี้เหนียวไม่อยากควักเงินบริจาคเลยขี้เหนียวมันเกิดเฮ้ยสละดีกว่าว่าละความตระหนี่ขี้เหนียวสละเลยตั้งเจตนาแค่นี้ไม่ต้องไปอ้อนวอนขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาให้เราได้มีเป็นในสิ่งใดเพราะผลใหญ่มันจะเกิดขึ้นแก่เราอยู่แล้วเมื่อเราสละมันได้อยู่แล้ว เจตนาเป็นตัววัดกรรมไม่มีเจตนาไม่มีกรรมดังนั้นเจตนาเราต้องตั้งในการสละละความขี้เหนียวในใจอันปราศจากมลทินอย่าหวังเอาอะไรตอบแทนกลับคืนเพราะถ้าเราหวังเอาอะไรตอบแทนกลับคืนเราตั้งความหวังวันหนึ่งเราจะผิดหวังแน่นอน เพราะเราคาดไงว่ามันจะได้แต่เมื่อมันไม่ได้ตามนั้นผิดหวังนะผิดหวังนำมาซึ่งความทุกข์อีกแล้วแล้วการทำบุญไม่ใช่ทำบุญตามกำลังศรัทธา ต้องทำบุญตามกำลังทรัพย์ของตน ศรัทธาทุกคนมันมีมากอยู่แล้วไม่ใช่อาจารย์ควักพันหนึ่งเราควักยี่สิบถ้าเราบอกว่าทำบุญตามกำลังศรัทธาแสดงว่าทรัพย์ยี่สิบเราศรัทธาน้อยกว่าพันหนึ่งนะ แต่เราควักยี่สิบเพราะเรามีอยู่แค่นี้อาจารย์ควักพันหนึ่งเพราะอาจารย์มีอยู่เท่านี้ต่างคนต่างมีอยู่เท่านี้แล้วสละออกมาเรียกว่าตามกำลังทรัพย์ได้เสมอหน้ากันเพราะอะไรเราขวนขวายในการทำกิจการงานได้แค่นี้เราสละเท่านี้ก็ไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเองและพอประมาณต่อการที่จะละความตระหนี่ขี้เหนียว ดังนั้นใครมีเท่าไหร่ให้ทำตามกำลังทรัพย์ที่มีของตนอย่าให้เกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่าย ฝากไว้อย่าหิวกระหายบุญจนเกินไปแล้วทำบุญคิดว่าเมื่อทำไปแล้วเนี่ยจะได้ตอบแทนกลับมาแบบยัดสันแน่นพูนล้นแบบกลับมาตับเท่าทวีคูณเอ้ยทำไปเลยเดี๋ยวเทพเทวาดลบันดาลอวยพรให้ได้จากตรงนั้นจากตรงนี้มาเองฉันเคยทำมาแล้วเมื่อทำมาแล้วฉันไปขายของดีมากเลยอย่าไปเชื่อที่ใครสอนแบบนี้เพราะสุดท้ายเราทำไปแล้วกลับไปนั่งร้องไห้อยู่ที่บ้านนะบอกก่อนนะเพราะสุดท้ายเราไม่ได้คืนไม่ได้เลยเลยแล้วก็เสียไปเปล่าๆเลยไม่ได้อะไรกลับคืนมามีสติในการให้ทานมีสติในการเชื่อในสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง พระพุทธเจ้าบอกว่าเวลาได้ยินได้ฟังอะไรก็แล้วแต่อย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้าน อย่าเพิ่งเชื่อว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดมามันถูกต้องแม้แต่อาจารย์พูดก็ตามอย่าเพิ่งเชื่อมันถูกต้องและอย่าเพิ่งคัดค้านว่าไอ้สิ่งที่พูดมาเนี่ยมันผิดอย่าเพิ่งไม่ต้องรับรองและไม่ต้องคัดค้านด้วยให้จำอันนั้นเอาไปก่อนแล้วเอาไปตรวจสอบในหลักธรรมหลักวินัยหมวดอื่นของพระพุทธเจ้า ว่ามันเข้ากันได้อย่างดีหรือเปล่าถ้าเข้ากันได้อย่างดีกับคำสอนพระพุทธเจ้าขึ้นชื่อว่าจำมาถูกให้ทรงจำคำนั้นไว้ได้เลย แต่ถ้าขัดแย้งกันเป็นโดยประการอื่นแสดงว่าจำมาผิดให้ละทิ้งคำนั้นเสีย ง่ายๆแค่นี้ในหลักการตรวจสอบแล้วอย่าขัดจากสี่อย่างนี้หนึ่งกรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราไม่มีใครโดนบันดาล สองกรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราตัวเราเองก็โดนบันดาลไม่ได้สามกรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราทั้งผู้อื่นและตนเองก็บันดาลกันไม่ได้สี่กรรมหรือสุขทุกข์ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เองลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัย เพราะทุกอย่างมันเดินตามเหตุและปัจจัยแห่งการกระทำทางกายวาจาและใจของตัวเราเอง ทำไมถึงบอกว่าเราโดนบันดาลไม่ได้วะอาจารย์ สุดท้ายแล้วเราก็เป็นคนทำไม่ใช่เหรอจะบอกโดนบันดาลได้ไงถ้าโดนบันดาลได้ลองทำให้ตัวเองไม่แก่ดูสิทำได้ไหม ลองโดนบันดาลให้ตัวเองรวยทำได้ไหมไม่ได้เราต้องไปอะไรไปสร้างเหตุให้ตัวเองรวยถูกไหมไปเดินตามเหตุตามปัจจัยมันจะรวยไม่รวยเป็นเรื่องของอนาคตแต่ปัจจุบันสร้างเหตุปัจจัยไปแล้ววันหนึ่งมันจะได้ตามเหตุตามปัจจัยของมันเอง ถึงที่สุดแล้วอาจารย์ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนที่มีโอกาสในการที่มากราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระพยอมกัลยาโนเจ้าวาดวัดสวนแก้ว ที่พวกเรามีโอกาสได้นำจตุปัจจัยไทยธรรมในการมาถวายกับท่านในวันนี้ ก็เป็นโอกาสดีในการที่ช่วยเหลือ บำรุงพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรต่อไป และจะขออนุโมทนากับทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าและเป็นโอกาสดีที่ทุกคนเนี่ยได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นธรรมตามหลักคำสอนพุทธศาสนาเป็นตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าคือศาสดาสัมมาสัมพุทธะของตัวเราเองทุกคนขอให้เราทุกคนมีสติปัญญาญาณในการนำหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไปแก้ไขการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจให้ตัวเองเป็นคนที่ดีกว่าเดิมเป็นคนที่เจริญกว่าเดิมเป็นคนที่สามารถตั้งมั่นในพระสัทธรรมแล้วสามารถเป็นท่อพระพรเป็นท่อประโยชน์ของการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนอย่างถูกต้องตามหลักเกณฑ์หลักการหลักเหตุผลตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าให้เพื่อผู้อื่นเนี่ยได้รู้ตามเริ่มต้นจากคนในครอบครัวของตัวเราเองอย่างเป็นกัลยาณมิตรต่อกันใครมีความสุขดีแล้วขอให้มีความสุขยิ่งใครมีความทุกข์อยู่หรืออุปสรรคปัญหาใดๆขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ด้วยดีตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตนถึงที่สุดแล้วขอให้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนจ้า
ครับ